วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจออกตามล่า top serv แล้วจับผนึกใส่โกคุมงเคียว เรามาดูกันว่า top serv ของพี่ในวันนี้จะตึงกันขนาดไหน ก่อนพี่ดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ลายด้วย Barber Shop บริการเติมครบวงจร พร้อมทั้งรับกด game pass และผลปีศาจถาวร มาพร้อมกับไก่ตันสุดตึง ทั้ง Blox Fruits และ King Legacy ยังไม่หมด ID ไก่เงินไก่เบ็ด map Fisch เขาก็มี ประหยัดรวดเร็วทันใจ ลองแวะดูได้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลย มาผมอันดับแรกเราก็มาประกาศผู้โชคดีของคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่านะครับผมคลิปวิดีโอนี้พี่บอกว่าจะประกาศ 3 รางวัลนั่นเองนะ และรางวัลก็คือ game pass Awakening Outfit นะครับผม และนี่คือรายชื่อทั้ง 3 คนนะครับผมที่ได้ game pass ไปนะ คลิปวิดีโอนี้ก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมนะ ให้น้องช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์นะครับผม พี่จะสุ่มแจก game pass Awakening Outfit 3 รางวัลเหมือนเดิมนะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ ID กันเข้ามาด้วย มาผมพร้อมแล้ว นี่ไงพี่ก็เจอแล้วไงเนี่ย12,000นะครับผม top serv นะครับผมหาก่อนหาก่อนเอาอะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย dash มาอย่างนี้ก็โดนเลยครับผมเอาเขาเปิดพี่ก่อนนะเขาเปิดพี่ก่อนนะนี่ไอ้เขียวไอ้เขียวอยากโดน จับ skill 2ครับผมอย่างวันนี้ ลุกขึ้นมา dash ไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โดนแล้ว โอ้โหเจ็บแหลกดอสวนเฮ้ยต่อยไม่โดน เอายังโดนอีกต่อยค่ะได้สวยดิจังหวะนี้ จับหนึ่งเอาแหลกดอ มาดิมาดิแดดหน้าต่อยเออติดบล็อกสวยแล้วผมโดนจับหนึ่งนะจังหวะนี้ เฮ้ยเกี่ยวตัวไม่โดนเอ้าเหยียบสามเอ้าแหลกไม่ทันโอ้โอ้ สวยแล้วผมจังหวะนี้แหลกไม่มาเอ้าเอ้าต่อยค่ะได้สวยลากกาชาคอ เรียบร้อย โดนผนึกดีจังหวะนี้ <laughs> มาคนแรกว่ะนี่ไงโดนผนึกแล้วไอ้เขียว อย่างเท่เลยว่ะวู้อย่างชอบ นี่ไงเป็นไงเข้าไปอยู่ในรูบิดซะโดยดี ไปกันต่อผมเฮ้ยนี่มันโมโหว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันแค้นพี่มาน้อง เฮ้ยเฮ้ยต่อยไม่โดนอ้าวสวยจับด้วย skill หนึ่งครับจังหวะนี้เหยียบสามอุ้ยมันแหลกดอว่ะ เอ้าแดดนะต่อยไม่โดนโอ้โดนต่อยขัดสวยแล้วครับผมรวบสองตบสามเอาแดดมาอย่างนี้เอ้า เฮ้ยโอ้โดน uppercut สวยละ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเอา นี่ไงจับด้วย skill หนึ่งครับผม เหยียบสามงัดกระชากคอต่อยหนึ่งสองจับด้วย skill สองแล้วก็ dash บน uppercut สวย นี่ skill ไม่มาได้ skill มาแตกบอกให้ เด้เข้ามาดิเข้ามาดิ dash เอ้ามาดิบล็อกถูกทางอ่ะเรียบร้อยแตกไปดิอยากโดนผนึกใช่ไหมอยากโดนพี่ก็จะจัดให้นะครับผม นี่เข้าไปอยู่ในรูบิด
What the Sigma?
เรียบร้อย อยากเข้าไปอยู่ในรูบิดเองเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อตัวนี้ไงเอาตัวนี้ไง top serv เอ้า สวยแล้วโดนเปิดก่อน เอ้ยแหลกดอสวนอุ้ยมัน dash ต่อยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเป็นงานนี่ เอาโอ้ยโอ้โห โดนจับ สวยแล้ว เหยียบเหยียบสามไม่โดนสมนะแต่เดี๋ยวต่อยแดดหน้าต่อย เอ้าเอ้าสวยจับหนึ่งได้ เหยียบสามเอ้าเหยียบสามได้เฉยต่อยหนึ่งสอง จับด้วย skill สองแล้วก็ dash วนต่อย dash วนต่อยไม่โดน แต่ dash โอ้โหโดนต่อยขัดว่ะ สวยแล้วน้องสวยแล้ว ไม่โดนสวย อาจจะเอ๋ <laughs> เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นี่ไงเคาน์เตอร์เหรอ จับด้วย skill เหยียบสาม วัด อะไรอ่ะ อุ้ยนี่ต่อยขัดได้ ใส่ dash ต่อยเอ้ยปลาเสียพี่ทำไมวะเอ้ยไอ้เขียว จับด้วย skill สองจังวันนี้ dash วนตบเหยียบสามงัดกระไดชะกอแตกไปครับผมนี่จับผนึกครับผมจังวันนี้มันต้องเข้าไปอยู่ในโกคุมเขียว เอาไอ้เขียว เดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเถอะต่อยโอ้โหเจ็บ dash ต่อยหนึ่งสองจับด้วย skill หนึ่งครับผม dash เหยียบสามเฮ้ยมันแหลกดอมาดิ dash หน้าต่อย อ้าวสวยเอาไอ้นี่มาอีกแล้วโหมันแค้นกู อ้าวเคาน์เตอร์ได้เหรอสวยดิ เรียบร้อยกูได้เลือดมาด้วยมึงจะหนีไปไหน นี่ไง เข้าไปอยู่ในโก้คู่มงเกียวซะเลยดี เอาไอ้นี่อีกแล้ว โอ้กูกำลังจะผนึกเลย นี่ไงจับด้วย skill หนึ่ง เหยียบสามงัดกระชากคอต่อยหนึ่งสองจับด้วย skill สองเรียบร้อยแล้วหมุน ว้าว เฮ้ยต่อยได้เฉยนี่ไง skill ไม่มา dash หน้าต่อยโอ้โหโดนบล็อกครับอาจจะเอตัวเอง <laughs> เรียบร้อยเคาน์เตอร์ยัดหน้าเลย นี่ไงแตกไปอีกหนึ่งครับผมเข้าไปอยู่ในโกคู่มงเขียวซะโดยดี เรียบร้อย <laughs> ไปกันต่อเฮ้ย เราได้ emote ดีกว่านี่ emote อะไร War Cry emote War Cry อย่างนั้นเหรอเท่ดี ใครมีก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับผมสุดหล่อ ไปกันต่อผมจังวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปิดใครเนาะเปิดใครให้มันดูรุ่นด้วยครับนี่ไง top serv นะครับ ไอตัวนี้มัน top serv นะครับ จับหนึ่งครับผมจังวันนี้ย่ำกระหม่อมโอ้ยย่ำไม่โดน ใส่ dash จับสองอ้าวจังวันนี้เหยียบสามนะกระชากคอไตหนึ่งสองแล้วก็ท่าวิคอมโบอีมันแหลกดอสวยใส่ dash ต่อยหนึ่งสองอ้าวต่อยโดนเฉยจับด้วย skill หนึ่งนี่ปล่อยไหลปล่อยไหลนี่ไง22,000 คิวนะครับพ่อหนุ่มคนนี้ เขาเปิดพี่ก่อนนะพี่จะบอกให้พี่จะยืนมองหน้าเฉยแต่ว่ามันมาเปิดพี่ก่อน ก็อยู่ในโกคุมงเคียวไปนะน้อง ไม่ต้องร้องครับผมพี่มาทุกวัน เรียบร้อยผม <laughs> เฮ้ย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 มันเกิดมาแล้วมันเกิดไวยังวะ ต่อยต่อยจับด้วย skill หนึ่งครับผม แดดเหยียบสามโอ้ยเหยียบสามไม่โดน ยังไงแดดหน้าต่อยอุ้ยตีบล็อกสวยแล้ว เอาหูยโดนจับสองครับผม แหลกดอออกเลยอย่างวันนี้ เฮ้ยเกือบใส่ได้ต่อยหนึ่งสองแล้วก็จับด้วย skill สองโดนดีอย่างเงี้ยหมุนวนตบเอ้าใส่ได้ต่อยหนึ่งสองก็จับด้วย skill หนึ่งครับผม เอ็มมาหนึ่งสอง ย่ำกำหม่อมนี่ไงเหยียบสามงัดกระชากของอุ้ยไม่แตกว่ะ เอาทาวิ combo ยัดเข้าที่หน้าอ้าวเรียบร้อยแตกอยู่ดี เอ้ยอย่างตึงครับผม ไปต่อเอ้ยอันนี้ใครนี่ มองหน้าทำไมมองหน้าทำไมพี่ต้องชอบคนมองหน้าจับสองไอ้แดด ไม่โดนเหยียบสามงัดกระชากต่อยหนึ่งสองแล้วก็จับด้วยซี่หนึ่งเรียบร้อย แตกไปอีกหนึ่งครับผมเข้าไปอยู่ในโกคุมของเชียวซะโดยดี นี่ไงเป็นไง <laughs> โดนจับผนึกเลยไปกันต่อผมจังวันนี้อุ้ย24,000โว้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 24,000ป่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเอาไหมเอาไหม มาเข้ามาแล้ว เจ้านี่ใส่ได้ต่อย ตีลังกากลับหลังต่อยขัดโอ้โห โดนก่อนแล้วผมจังวันนี้แหลกดอออกมายังไงใส่แดดต่อยเอาต่อยได้อ่ะสวยดิจับด้วย skill หนึ่งครับผม จังวันนี้เหยียบสามงัดกระชากคอต่อยหนึ่งสองจับด้วย skill สองต่อแล้วก็ dash วนตบ ใส่ dash ต่อยหนึ่งสองอ้าวต่อยได้เฉยเอ้าเอ้ามึงใครนี่ เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรนี่ไง ฮะ อะไรครับผมมึงจะปกป้องผู้หญิงเหรอมึงปกป้องผู้หญิงเอาเหี้ยกูแตกเลยนี่ห่าเอ้ยมันแหลกดอสวนโอ้มันมีบริการเหรออะไรกันครับเนี่ย มากูจัดบริการมึงนี่แหละ ใส่แดดต่อยหนึ่งสอง แล้วก็จับด้วย skill หนึ่งอ้าว dash เหยียบสามงัดกระชากคอต่อยหนึ่งสองจับด้วย skill สองต่อแล้วก็ dash ตบ เสียดายวะ แต่เอาโดนได้ไงอ่ะ What the hell อะไรวะ เอานี่ ต่อยขาได้สวย จับด้วย skill หนึ่งเหยียบสามไม่โดนเขาแหลกดอครับผม โอ้โดนจับแล้วเจ้ากูแหลกดอสวน เรียบร้อย เหยียบสามต่อ เอาไม่โดน skill หนึ่งก็ไม่โดนเอ้าสวยดิ นี่ไงนี่ไงกู dash ที่เผลอเรียบร้อย ไปกันต่อเอามึงใครอีกกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มึงคนไทยหรือเปล่าเนี่ยไอ้นี่มันใส่เสื้อไอ้ไก่ด้วยมึงไอ้ไก่เหรอมึงเจอไอ้เกย์หน่อยไหมมาจับด้วย skill สอง dash วนตบ ต่อยหนึ่งสองสามแล้วก็จับด้วย skill หนึ่ง แล้วก็ตามเหยียบ3งัดกระชากคอต่อย1 2 3พาวิคคอมโบใส่หน้าเอาเรียบร้อยเชี่ยโคตรตึงอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ย อะไรเนอะโมโหเหรอโมโหไอ้ไก่ แดดเหยียบ3ไม่โดน แดดอ้อมหลังต่อย1 2 3อีงัดไม่ขึ้นเอาอะไรวะ แน่หน้าต่อยเลยสวยจังหวะนี้นี่ไงจับ ไม่โดนเอาสวยแล้วโดนสวนโอ้โหไอ้ไก่สู้ว่ะเชี่ยไอ้ไก่มันสู้ว่ะเนาะฮะมึงจะสู้เหรอฮะโอ้โหกูโดนจับเฉย What the hell เฮ้ยเอาโดนเหยียบโอ้ยเจ็บ อ้าวมันต่อยไม่โดนสวยแน่หน้าต่อยเลย เซอร์ไพรส์แดดครับผมจังวันนี้ จับด้วย skill เหยียบ3งัดกระชากคอต่อย1 2จับด้วย skill 2ต่อฮะจังวันนี้หมุนอีหมุนไม่ออก แต่แดดต่อย1 2ไม่โดนยังไง อุ้ยดูว่าต่อยโดน เจ็บอยู่จังวันนี้แลกดอสวนอ้าวแตกครับผมจังวันนี้ เฮ้ยมันก็แค่ไอ้ไก่อะมึงจะมาสู้ไอ้เกได้ไงครับน้องเรียบร้อย อะไรโดนผนึกไป <laughs> อยากโดน ไปต่อนี่ไงเฮ้ยไอ้นี่อีกแล้วว่ะ เอาไอ้ตัวบริการดีกว่า ใส่ได้ต่อยเอ้า กูพลาดแต่กูเคาน์เตอร์ว่ะ ไงอ่ะมาดิ ยังไงแดดหน้ามาอย่างนี้โดนบล็อกอ้าวสวยจับด้วย skill หนึ่ง อย่างวันนี้เหยียบ3งั้นกระชากคอต่อย1 2จับด้วย skill 2เรียบร้อยเลยครับผมจังวันนี้อย่าห้าวมาเผาแม่ โดนผนึกไปอ๋อ เอาไอ้นี่มันเล่นทีเผลอว่ะ เนี่ยกูต่อยขัดได้อะย่ำกระหม่อมอ้าวเหล็กตัวสวย แดดหน้าต่อยอ้าวต่อยที่เผลออะ จับด้วย skill หนึ่ง แล้วก็เหยียบโอ้เหยียบ3ไม่โดนแดดหน้าต่อย1อ้าวต่อยได้จับ2เนี่ยยังนี่เอาเบ้าเฮ้ยนึกว่าจะเหล็กดอแดดหน้าต่อยอ้าวทีเผลอ <laughs> ไอ้เผลอไปหนึ่งที เหยียบ3งั้นกระชากคอแตกไปอีกหนึ่ง เฮ้ย จับมันเข้าไปผนึกในโคคู่บุงเกียวซะโดยดี ไม่ต้องร้อง ไปกันต่อครับผมวันนี้ 19,000นะผมจังวันนี้อ้าวดูเหมือนว่าจะสู้กันอยู่นะโอ้โหเรียบร้อยนี่ finisher ไปครับผมจังนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้เอาเลยเฮ้ยคนหนุ่มคนนี้เฮ้ยมันเปิดเลยว่ะเอามาดิมาดิคิดว่ากลัวเหรอเอาโอ้ยโดนแดนหน้าต่อยเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ มาดิ โอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้อุ้ยต่อยขาดอ้าวสวย จับด้วย skill หนึ่งครับผม แอดเหยียบ3งานกระชากคอต่อย1 2แล้วจับด้วย skill 2ต่อหมุนวนทวนไม่โดนนะผมแอดอะไรอีกโดน เอ้า ว้าวต่อยขาดได้อ่ะสวยดิ อุ้ยอุ้ยมันเอาคืนมันเอาคืนเนาะ นี่ไงกูแหลกดอสวนจับด้วย skill หนึ่งเรียบร้อย แตกไปแล้วผมจังหวะนี้ easy เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้า ว่าจะผนึกซะหน่อย เอามันมาแล้วเชี่ย19,000อ่ะ19,000มันโกรธพี่ป่ะเนาะเฮ้ยมึงโกรธอะไรมึงเปิดกูก่อนนะ อะไรฮะเอาเคาน์เตอร์โอ้โหกูแดนไปโดนบล็อกอัปเปอร์คัตงัด เหยียบสาม จับกระชากมาต่อย1 2อัปเปอร์คัตงัดเอ้ยมันจะ dash วนใส่พี่ป่ะเนาะฮะมึงยังไม่ได้สำเร็จวิชา dash วนมึงจะมาสู้กับพี่ได้ไงเนาะนี่ไงใส่แล้วต่อยไม่โดน อะไรอย่าเชิงหนาปาท้องโกโอ้ยกูโดนอีกแล้วเอ้าได้เฉยจับด้วย skill หนึ่งครับผมจังวันนี้เหยียบสามโอ้เหยียบไปโดน อ่ะใส่ dash ต่อยได้เอ้าสวยดิจับด้วย skill สองครับผมจังวันนี้หมุน ต่อยต่อยได้อยู่ ใส่ dash ต่อยเอ้าโดนก่อนแล้ว แหลกดอสวนอ้าว จับด้วย skill หนึ่งจังวันนี้เอมา1 2ย่ำกำหม่อมเนี่ยงัดสามกาชาคอแตกไปเลยนี่อย่างมึงก็ต้องอยู่ในโกคุมงเคียวเท่านั้นนะครับน้อง หายไปไหนละ ไปกันต่อหุ้ยเฮ้ยมีมงกุฎด้วยว่ะ นี่ไงกู dash ต่อยเลยจังหวะนี้แต่ว่ามันโอ้โหมันเล่นบอสน้ำแข็งว่ะน้อง บอสน้ำแข็งนี่อย่างโกงเลยพี่จะบอกให้skill block ไม่ได้สัก skill เลย โอ้โหกูโดนฟรีแตก เฮ้ยโอ้อะไรกันครับเนี่ยโดนปลาดาวกระจายหิมะใส่เฮ้ยเชี่ยไอ้ห่ามันผนึกกู ไม่ มาดิมึงจะไปไหนฮะเมื่อกี้มึงผนึกใครไอ้ไงบอม skill 2 7ใจยัดเข้าที่เบ้าหน้าเรียบร้อยอยากเอามาเบาแบงกูบอกมึงละ มาไอ้ตัวนี้ใช่ไหม เว้ยนี่มัน19,000เลยว่ะแน่หน้าต่อยประมาณ1 2จับด้วย skill 1ครับผม แดดเหยียบ3แล้วก็ชักคอต่อย1 2จับด้วย skill 2ต่อครับผมจ้างวันนี้หมุน เอาโดนเฉยนี่ เรียบร้อยไปดิเฮ้ย skill ไม่มาว่ะ เดอะไรฮะ skill 2เข้ามามั่วๆอย่างนี้ก็โดนดิครับ เรียบร้อยเอากูยังไม่ได้ขังเลยแตกก่อนแล้วอะไรเบคอน ไปกันต่อครับผมหุ้ย พ่อหนุ่มคนนี้10,000 คิว10,000 คิวเลยเหรอ finisher โชว์อีกโอ้โหอย่างตึงดึงการนิยมโอ้โห finisher 2รอบอ่ะ <laughs> อย่างชอบเลยเว้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเชี่ยมันเปิดพี่เลยว่ะอ้าวกูยืนดูเฉยโอ้โห กูโดน passive uppercut ฮะใส่ได้ต่อยไม่โดนตีแล้วก็ออกมาครับผมเตะอุ้ยโดนเตะโดนโอ้โหโอ้โหโอ้โห เชี่ยมัน combo ตึงอยู่นั่นน่ะเอาดิกูเคาน์เตอร์รับเลยจังหวะนี้ผลักออกไปมาดิเฮ้ย อะไรซุยริวเหรอฮะกูบอกให้ซุยริวมันแพ้ทางกาโร่เว้ยเอาเชี่ยมันแหลกดอสวนเหมือนเนาะอ้าวเชี่ย เฮ้ยมันตัวแพ้ทางแต่มันตึงจังวะเฮ้ย อะไรอุ้ยเจ้าไม่เตะไม่โดนว่ะย่ำกระหม่อมผิดเว้ยอะไรนี่ไง skill 2ไม่โดนสวย จับด้วย skill 1ครับผม เอ็มมา1 2ย่ำกระหม่อมเอาแบบนิ่มๆจับ3งัดกระชากชากคอต่อยจับ2อีกนี่อ่ะ เรียบร้อย บอกแล้วตัวมันแก้ทางครับผมเป็นไง อย่างเองอะต้องอยู่ในโกคุมงเคียวเท่านั้นแหละครับน้องอ๋อมึงใครอีกนี่เฮ้ยไอเหลือง อะไรไอเหลืองอยากโดนเหรอ อยากโดนพี่จัดให้ได้นะจับด้วย skill หนึ่งครับผมจังวันนี้แดดเหยียบ3อุ้ยมันแหลกดอออกว่ะเอามันมาอีกแล้ว เบคอนมาอีกแล้วไอ้จับด้วย skill หนึ่งครับผมจังวันนี้แดดเหยียบ3งานกระชากคอต่อย1 2จับด้วย skill 2ต่ออ้าวเรียบร้อยดีอย่างเงี้ย โอ้ยไปเฝ้าหวันนะจังหวะนี้ จับยัดไป ว่ามันอยู่กี่ตัวแล้วว่าในโกคุมุงเคียวเนี่ย <laughs> ไหนต่อครับผมอ้าวไม่จบว่ะจบไปลงคนมีแผลว่ะ เอ้าต่อยขาดได้อ่ะสวยดิ จับด้วย skill หนึ่งครับผม เอ็มา1 2ยำกำหม่อมอุ้ยมันไม่แหลกดอว่ะ อุ้ยอาจารย์ <laughs> มันต่อยโดนแต่มันเคาน์เตอร์ว่ะ นี่ไงกูจับด้วย skill หนึ่งครับผมเอ็มา1 2 3ยำกำหม่อมอุ้ยมันแหลกดอออกมา ใส่ได้ต่อย1 2เอ้าจับได้สวยดิ นี่ไง แดดบนต่อยครับผม ใส่แดดต่อย1 2เอ้าจับได้อ่ะสวย แดดเหยียบ3งัดกระชากคอแตกไปเลยครับผม <laughs> เข้ามา จับผนึกใส่โกคุมุงเคียวเลย ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอตามล่า top serv และผนึกใส่โกคุมงเคียวนั่นเองนะคลิปวิดีโอหน้าอยากให้พี่ทำเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า ไปแล้วไปผนึกคนต่อกัน